โรงเรียนบ้านชงโค ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สมศ. โรงเรียนบ้านชงโค ตั้งอยู่เลขที่ 95 หมู่ 3 ตำบลวังจันทร์ อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 2 โรงเรียนบ้านชงโค เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 51 คน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 10 คน บริหารงานโดย นางสาวอลิสาหอมใบบัว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชงโค วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านชงโค สร้างคนดี มีความรู้ อยู่อย่างเป็นสุข สุขภาพดี มีวิถีชีวิตพอเพียง โรงเรียนสะอาด และมีคุณภาพตามมาตรฐาน สืบสานวัฒนธรรมไทย รวมใจเป็นหนึ่ง เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนสะอาด อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย ผลการดำเนินงานตามมาตรฐานและการประกันคุณภาพภายนอก ในระดับประถมวัย มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กประถมวัย โรงเรียนบ้านชงโค มีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็กปฐมวัย ตั้งแต่อายุ 3-6 ขวบ โดยเน้นการเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ผ่านกระบวนการการจัดประสบการณ์ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน โดยมีโครงการส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน อย่างมีคุณภาพ ดังนี้ 1. พัฒนาการด้านร่างกาย ประกอบไปด้วยกิจกรรม 6 กิจกรรมได้แก่ 1. กิจกรรมเด็กมีทักษะเคลื่อนไหวตามวัย จัดให้เด็กได้เต้นแอโรบิกออกกำลังกาย ขยับร่างกายในทุกๆเช้า 2. กิจกรรมดื่มนมกันเถอะ จัดให้เด็กได้รับอาหารเสริมนมทุกวัน และรับประทานอาหารกลางวันที่มีประโยชน์ ได้รับสารอาหารครบถ้วนทุกคนทุกวัน 3. กิจกรรมฟันสวยยิ้มใส ใส่ใจสุขภาพ เด็กทุกคนแปรงฟันหลังรับประทานอาหารกลางวัน 4. มีกิจกรรมชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง ภาคเรียนละ 2 ครั้ง เพื่อประเมินการเจริญเติบโตของร่างกาย 5. กิจกรรมกีฬาสีภายในโรงเรียน จัดแข่งขันกีฬาฟุตบอลระดับปฐมวัย การแข่งขันกรีฑา ตลอดจนนำเด็กที่มีความสามารถเข้าร่วมแข่งขันกรีฑาระดับกลุ่มเครือข่ายการศึกษา และ 6. กิจกรรมจัดทำวารสารป้องกันอุบัติเหตุและภัยใกล้ตัว 2. ด้านอารมณ์และจิตใจ ประกอบไปด้วย 3 กิจกรรมได้แก่ 1. กิจกรรมดาวแห่งความดี ครูประจำชั้นจะมอบดาวให้กับเด็กที่มีความประพฤติดี มีน้ำใจต่อเพื่อนและครู เมื่อหมดภาคเรียนจะมีการมอบรางวัลให้กับเด็กที่ได้ดาวมากที่สุด 3 ลำดับ 2. กิจกรรมร้องเล่นเต้นโชว์ ฝึกให้เด็กกล้าแสดงออกผ่านการเต้น โดยใช้กิจกรรมวันสำคัญของโรงเรียนเป็นเวทีในการแสดงออก 3. กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เด็กได้ฝึกการใช้สมาธิ จดจ่อในการทำงานศิลปะให้สำเร็จ ทั้งการระบายสี การปั้นดินน้ำมัน การฉีกตัดปะกระดาษ และการร้อยลูกปัด 3. พัฒนาการด้านสังคม มีการจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในบริเวณต่างๆ ทั้งในโรงเรียนและบริเวณรอบโรงเรียน โดยการช่วยเก็บขยะและเศษใบไม้ในบริเวณวัดชงโค จัดกิจกรรมหนูน้อยหัวใจพอเพียง ฝึกให้เด็กได้รู้จักการออมเงิน นำเงินที่เหลือจากการซื้อขนม ไอศกรีม มาฝากออมไว้ที่ครูประจำชั้น เมื่อครบภาคเรียน ครูนำส่งมอบเงินออมให้กับผู้ปกครอง ฝึกให้เด็กเป็นผู้มีมารยาท ยิ้มง่าย ไหว้สวย รู้จักการสวัสดี ขอโทษ ขอบคุณ โดยใช้กิจกรรม หนูดีมีมารยาท 4. พัฒนาการด้านสติปัญญา 1. กิจกรรมเล่านิทานให้ฟังก่อนนอน ครูให้เด็กได้มีส่วนร่วมในการเลือกหนังสือนิทานที่ตนอยากฟัง ให้ครูอ่านให้ฟังก่อนนอนทุกวัน โดยเรียงตามลำดับเลขที่ 2. กิจกรรมปั้นดินน้ำมันสร้างสรรค์ พัฒนาทั้งด้านสติปัญญา กล้ามเนื้อมัดเล็ก คัดเลือกเด็กที่มีความสามารถเข้าร่วมแข่งขัน ศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครูจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ที่เน้นให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะด้านวิทยาศาสตร์ ผ่าน 3 กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมเจ้าหนูรอบรู้วิทยาการคำนวณ กิจกรรมหุ่นยนต์พื้นฐาน ซึ่งในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านชงโคได้รับรางวัลพระราชทาน บ้านวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมวัย การศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านชงโคได้จัดทำโครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์การเรียน 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ โครงการพัฒนาการเรียนการสอน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อพัฒนานักเรียนด้านการอ่าน การเขียน การสื่อสาร ภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ พัฒนาทักษะด้านการคิดคำนวณ และกระบวนการทางคณิตศาสตร์ จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน มีการนำผลการทดสอบระดับชาติ RT NT O-NET มาวิเคราะห์ จัดทำสารสนเทศ หาแนวทางพัฒนาเพื่อยกระดับผลการทดสอบระดับชาติให้มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ โดยจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบระดับชาติ RT NT O-NET ครูมีการประเมินพฤติกรรมผู้เรียน SDQ นำผลการประเมินมาใช้ในการออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัดหลักสูตรสถานศึกษา และผู้เรียน จัดทำโครงการวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้กระบวนการวัดและประเมินที่หลากหลาย เช่น แบบทดสอบ แบบสังเกตพฤติกรรม แบบสัมภาษณ์ การประเมินจากชิ้นงานและแฟ้มสะสมผลงาน และนำผลการประเมินที่ได้มาจัดกลุ่มผู้เรียน แบ่งเป็น กลุ่มเก่ง กลุ่มปานกลาง กลุ่มอ่อน จัดทำการสอนซ่อมเสริมหลังเลิกเรียนทุกวัน วันละ 30 นาที เพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามที่สถานศึกษากำหนด มีการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ประเมินสมรรถนะของผู้เรียน ตลอดจนจัดทำแบบบันทึกพฤติกรรมผู้เรียน สมุดรายงานประจำตัวผู้เรียน นำเสนอต่อผู้บริหาร และผู้ปกครองนักเรียน เป็นประจำทุกภาคเรียน มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการตามแนวทางบริหารสถานศึกษา ให้เกิดคุณภาพอย่างสมดุลรอบด้าน โดยใช้รูปแบบการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ชงโคโมเดล โรงเรียนได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา และนโยบายทิศทางกลยุทธ์ และแผนงานที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และพันธกิจ โดยการประชาสัมพันธ์คณะกรรมการสถานศึกษา ครูบุคลากร ผู้ปกครอง และผู้นำชุมชน ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ บริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล และส่งเสริมการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ โดยมีการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ ครูได้มีการใช้สื่ออุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยีการศึกษา เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพของครูอย่างสม่ำเสมอ ด้านการปรับปรุงอาคารสถานที่ ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนที่อำนวยความสะดวกปลอดภัยให้แก่ผู้เรียน มีสถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำถูกสุขลักษณะ สนามเด็กเล่นมีความแข็งแรงและปลอดภัย มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ แผ่นดินไหว ตรวจถังดับเพลิง โดยประสานงานร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังจันทร์ มาให้ความรู้เกี่ยวกับอัคคีภัย อีกทั้งโรงเรียนยังมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผ่านกระบวนการเยี่ยมบ้าน ทำแบบประเมินพฤติกรรมนักเรียน วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล และมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน มีการเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือ สนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษาออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามบริบทสถานศึกษา และท้องถิ่น โดยมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ความสนใจ และความต้องการของผู้เรียน เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ รวมทั้งมีการประเมินเพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นปัจจุบัน โดยครูมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผลงานที่ภาคภูมิใจ ปีการศึกษา 2565 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเครือข่ายการศึกษาวังจันทร์ ครั้งที่ 70 ได้รับ 1 เหรียญทอง ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อรับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2565 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับยอดเยี่ยม ปีการศึกษา 2566 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเครือข่ายการศึกษาวังจันทร์ ครั้งที่ 71 ได้รับ 4 เหรียญเงิน 3 เหรียญทอง การแข่งขันกีฬานักเรียน ระดับเครือข่ายการศึกษาวังจันทร์ ได้รับ 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง ได้คะแนนผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนเต็ม 100 คะแนน ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อรับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับดีเด่น โรงเรียนคุณภาพมาตรฐาน กิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมศึกษา บ้านวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา 2567 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเครือข่าย วังจันทร์ ครั้งที่ 72 ได้รับ 1 เหรียญเงิน 4 เหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 2 ครั้งที่ 72 ได้รับ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน เหรียญเงินการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ประเภทชาย ระดับชั้นป.1 ถึง 6 เหรียญทอง การแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชั้นป.1 ถึง 6 การแข่งขันกีฬานักเรียน ระดับเครือข่ายการศึกษาวังจันทร์ ได้รับ 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทอง การแข่งขันกีฬานักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 2 ได้รับ 1 เหรียญทอง เหรียญทองการแข่งขันวิ่ง 100 เมตรชาย อายุไม่เกิน 12 ปี ในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการประเมินทุกท่าน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ตลอดจนผู้ปกครองนักเรียนที่ให้ความร่วมมือและมีส่วนร่วมในการประเมินครั้งนี้ ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร นักเรียน โรงเรียนบ้านชงโค ขอขอบคุณค่ะ